ครับสวัสดีครับพี่น้องสู้ขูสู้คนสู้หม่องสู้บอลครับ มื้อนี้กลับมาพบมาพ้อกับช่องอนันต์ ออนทัวร์คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้ก็พามาเบิ่งงัวอยู่ที่ นายนุฟาร์มนะครับเนาะบ้านโคกเจริญ ตำบลหนองกรุงศรีอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับอยู่นี่ฟาร์มนี้นะครับเนาะ การรับประกันครับ เดือนหนึ่งเต็มๆการส่งครับพี่น้องส่งฟรี ทั่วภาคอีสานครับ เงินทองครับไปเก็บเอาอยู่บ้านอยู่ซองครับ นี่ครับเก็บเงินปลายทางนะครับเนาะ นี่ มื้อนี้น่าจะมีอยู่หกเจ็ดเบอร์พี่น้อง เอาครับต่อจากนี้ไปพบไปพอแน่นอนครับสิพาเลยเบิ่งราคาแต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละตัวนะพี่น้องเนาะ มักตัวใดครับโทรมาต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับนี่ ครับไปพบไปพอแน่นอนเลยนะครับเนาะ ครับสวัสดีครับนายนุครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคือเก่าครับผม มื้อนี้มีเก้าเบอร์ครับ
เก่าเบอร์เก่ารายการ
เก้ารายการแม่ลูกสองโคม
เป็นลูกสอง
มีซื้อสองได้สามน้ำมือเคยนี่ครับ
โอ้เอา
ไปเริ่มต้นตัวแรกแท่งบุญครับผม
ถ้าไล่เบิ้งพร้อมๆกันเนาะ
ครับผม
พูนไปเริ่มต้นมาจากพุ่นเนาะ
ครับ
ครับพี่น้องครับมาเริ่มต้นกันเบอร์หนึ่งครับเป็นงัวแม่ม่านแม่ทองครับ เป็นงัวไทยกลางๆเฮ้านี่เนาะ
ตัวนี้ ตัวนี้ท้องแปดเดือน
ออกสีมุม
ครับ
อายุทองอายุขั้นอยู่แปดเดือนกับพ่อใดครับ
แปด แปดอันนี้โคมโตครับบามันแดง
อ๋อโค้มกับบามันแดงความสูงเพิ่นเลยครับนี่
ชนร้อยสี่สิบครับ
ความสูงนี่ชนร้อยสี่สิบผ่านลูกจักตัวแล้วเนาะครับนี่
ลูกหนึ่งลูกสองนี่แหละครับ
อืมเบอร์หนึ่งกับสองนี่แล้วเนาะผ่านมาเนาะ
แมน แมนครับ
นมเครื่องเข้าคอเล็บครับเอาดีหมดเด้อครับเด้อเครื่องกำอมสีแบบนี้แหละพี่น้อง ราคาครับเบอร์หนึ่งครับ
เศร้าสองครับ
สองหมื่นสอง
ครับ
นี่ เป็นในพี่น้องมักของถือของงาม อยู่นี่ครับทองแปดเดือน อีกบ่ดนได้กินน่องงัว
ครับพ่อโดนครับ
<laughs> ได้กินต้มน่องงัวแล้วก็รุ่นแค่เพศเนาะ
ครับผม
อืมครับก็เป็นตาเลี้ยงอยู่ประเภทกลางๆนะบ่ได้ใหญ่กันเกินไปเนาะ
ครับผม
แล้วก็บ่ได้น้อยเด้อครับเด้อนี่นี่ งัวไทยเฮากลางๆนี่แหละบ่ลูกสองก็ลูกหนึ่งนี่แหละผ่านมาเนาะ
ครับผม
ลูกนี่ท้องกับบ่สามกับสองเนาะ
แม่นครับ
นี่คือเบอร์ที่หนึ่งราคานี่โทรมาต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อคันพี่น้องมักเนาะ
ครับผมส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ
อืมเรื่องส่งส่งฟรีเก็บเงินฮอดเฮียนคอยเก็บเอาเงิน
แม่นครับ
บัดนี้ไปเบิ่งโตที่สองต่อครับบัดเนี่ย
คุณครับนี่นี่
นี่เนาะ
ครับ
มาเบิ่งเบอร์ที่สองต่อนี่พี่น้อง ครับเบอร์ที่สองท้องสามเดือนกับพอได้ครับ
แดงใบเล่ครับ
ท้องสามเดือนกับแดงใบเล่ลูกไดเนาะครับในท้องนี่
บอสองกับสามครับตัวนี้
เออ
คือกันเนาะ
เนาะ
อยู่ว่างนี่แหละ
ตัว ตัวนี้ท้องลำลามเนาะ
ลำลาม
หางเบิดหางอุลัวตัวนี้แม่
ครับ
เครื่องโอ้เครื่องดำปื้อๆนมบ่มีติ่งนะครับเด้อ
ครับนมงาม
ตัวนี้งัวดุกมวนบ่
แมนครับ
บั้นท้ายลามเด้ครับตัวนี้ปื๊ดกล้ามเนื้อพี่น้อง คอนี่สักจึก เบอร์ที่สองครับท้อง กับเจ้าแดงใบเล่เนาะ
แม่นครับสามเดือน
รับประกันทองอยู่สามเดือน ราคาเปิดร้านเลยครับ
สองแปดห้าครับ
อืมสองหมื่นแปดพันห้าร้อยเด้อครับเด้อนี่
ได้งัวโบด
เครื่องดำดำ บรรทายได้ดี เปิ้นขาใหญ่ๆนี่ครับนี่นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งขานี่กล้ามเนื้อออกเป็นมัดเป็นร่อนได้พี่น้องนี่น้ำไต้น้ำล่างก็เหย้าอาลาดได้เนาะ
ครับ
นี่น้ำไต้น้ำล่างเหย้าอาลาดนี่ใส่กะ หูดีอยู่ดอก
ครับจูงได้ครับจูงได้
อืม ย่างเบิ่ง
อ่าจูงยาง
นี่การเดินการเหินการย่างครับ
ได้ล่ามได้
เบิ่งว่าต้องเบิ่งเพิ่นย่างน้ำเนาะ
ครับผม
ว่ามันย่างดีบ่ขาเปียวขาปีบ่ ขาทกขาทืนขาถอนบ่เนาะอ่า
ครับ
นี่เด้อครับเด้อเบอร์นี้ราคานี่ครับมากะโทรมาต่อเอาเนาะ
ครับผม
อ่างดีตัวนี้อ่างดีโพนโพนใหญ่ดี
ครับ
ต่อมาเบอร์ที่สามครับพี่น้องตัวนี้ขอบตาดำตัวนี้
ครับ
ขอบตาดำขอบหูดำคอขาดำ
ป่านนี้แพนด้า
หน้าผากไงปากไงตัวนี้ไหม
ครับ
สูงหลายไปเลยครับตัวนี้
สูงร้อยสี่สิบห้าบวกแล้วครับ
สูงขึ้นแน่นอนเนาะ
ครับขึ้นเฮาตีต่ำๆไว้
อืมสูงร้อยสี่สิบห้าขึ้นแน่นอนครับ
<laughs> ครับ
ท้องจักเดือนก็พอได้ครับ
ตัวนี้ท้องเจ็ดเดือนครับแดงใบเล่ขึ้นกันครับ
โอ้แดงใบเล่สองตัวตัวนี้
ครับครับ
ท้องเจ็ดเดือนกับแดงใบเล่ ลูกในท้องนี่มันตัวที่ใดเนาะนี่เนาะ
เราจะลูกสองนี่แหละครับ
อืมจะวางลูกสองเนาะ
ครับ
ข้อขาเล็บดีด้วยครับบรรทายดีตัวนี้หนังหนาด้วยเนาะ
ตัวตัวนี้หนาแห้งเลยตัวนี้พี่น้อง
อืมหนาคักเครื่องนี่ดำปื้อปื้อได้พี่น้องพุ่นนะ
ครับ
เปิ้นขากันใหญ่ ขาก็ถือว่าใช้ได้ บานี้น้ำไตน้ำลางกันเงาอัดลาด
ครับ
เบอร์ที่สามครับเปิดราคาสำใดครับ
ตัวนี้เอาสามสามสิบหกห้าร้อยไปครับ
สีแดงจึงครึ่งเนี่ย
ครับ
เอาพี่น้องครับสีแดงจึงครึ่งเด้อครับเด้อสามสิบหกห้าร้อย ก็ต่อรองได้คือเก่า
ตัวรองนี่คือเก่าครับ
นี่ทรงแห
ทองแก่ๆเลย
โอ้หนาหนาหนา
หนาแห้งครับตัวนี้
อืม ตัวนี้เบิ้งดนแห่งแต่หนาดนด้วยเนี่ย
ครับ
หนาได้พี่น้องเอาเบิ้งเอารถครับเนี่ย หนาก็ดี ติดเครื่องมาเต็ม
ครับ
เบอร์สามนี่หนาครับนมก็เลี้ยวดีเนาะ
ครับ
นี่อ่ะพี่น้องเบิ้งอยู่เบิ้งแล้วก็ให้มันอยากได้งัวไปเลี้ยงแม่ม่าน ดึงแดงใหญ่ๆสิกะ โทรมาต่อด้วยพี่น้องเด้อนี่
ครับผม หูแวงตัวนี้
มีหูแวงติ
แวงทั้งขวา
อืมด้านขวาห้อยขาดปลายปลายหัวขาดตัวนี้ เนาะ ให้ถึงอย่างวันนี้ใจหน่อยพุ่นเนาะ
ครับ
นี่ครับ สีดำพื้นแดงเด้อพี่น้องบัดนี้เบอร์เนี่ยเบอร์ที่สี่เนาะ
ครับ หัวสีคนมักอีกแล้ว
อืมสีคนมักดำดำพื้นแดงนี่
ตัวนี้ท้องหกเดือนกับพริกแดงครับ
ต้องหกเดือนกับพริกแดง
ครับ
ท้องที่ใดเนาะในท้องนี่เนาะ
น่าจะลูกลูกสามเนาะในท้อง
อืมลูกสาม
ครับ
ก็ถือว่าเนื้อหนังดี
ครับนั่งสดอยู่
เป็นงัวเนื้อหนังดีสีสีสีคนมัก
แมนครับ
ให้เพิ่นว่าให้ลูกแดงดีงัวจังซี่เนาะ
แมนครับ
นี่ครับความสูงเท่าไหร่แล้วครับ
ร้อยสี่สิบนี่ละเนาะ
อืมเห็นแท้เห็นแท้ร้อยสี่สิบเนาะ
ฟัง ครับ
นอกนี่ตั้งโจโก้ตัวนี้ไหม
ครับนอกตั้งโจโก้
อืมเบิ่งเบิ่งแข้งเบิ่งขาครับบัดเนี่ย
ยาวดี
แข้งขาเล็บดี นมเด้ ซองมึงนม อ่านมก็ดีนะครับเด้อนมก็น้อยๆเรียวๆดี ราคาครับ
อ่าตัวนี้เปิดสองแปดห้าครับ
สองหมื่นแปดพันห้าร้อย
ครับ
นี่ครับบลูกสองกับลูกสามเด้อครับตัวนี้
แม่นครับว่าลูกสองกับลูกสามแม่น
อยู่อยู่ประมาณนี้แต่ว่าสูงนี่ร้อยสี่สิบเห็นแท้ ครับ
หนังหนาดีอยู่ด้วยเนาะ
อ่าปากผมครับเดี๋ยวเห็นแน่นอนครับร้อยสี่สิบห้าพุ่นละพุ่น เฉียบแล้วเนาะ
ครับร้อยสี่สิบบวกอยู่ดอก
อืมเป็นงัวนอกดีเหลี่ยมดี
ครับ
นอกตั้งกระนอกนี่ตั้งโจโก้เล็บก็ดี สีดำพื้นแดงเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เอา
ครับ
เอาไปรุ่นเอาลูกเบิ้ง ในท้องนี่มันลูกผู้ลูกพ่อได้ครับในท้อง
ลูกเจ้าพริกแดงครับ
อืมเริ่มถามตัวละ ลูกเจ้าพริกแดงท้องจักเดือนครับ
หกเดือนครับ
หกเดือนเอาไปรุ่นเด้อครับพริกแดงเนี่ย สมซาสมลือว่าพริกแดง บ่ให้พลาดนะพริกแดงเนาะ
ครับเอสเค
ให้แดงทุกตัวเด้
ตระกูล เอส เค คือกันครับ
อืมซุมเอเคให้แดงดีอ่า เหลี่ยมเขาทา เบอร์ที่ห้าแดงจึงครึ่ง เบอร์ที่ห้านี่ท้องทั้งเดือนครับ
ตัวนี้ท้องหกเดือนครับบัตซี่ครับ
บัตซี่ดิ
บัตซี่
โอ้พอพันธุ์ใหม่ๆดิเนาะ
แม่นครับเจ้าบัตซี่แดงดีตัวนี้อยู่ดิ
กะกะสิพอพันธุ์เก่าเหรอ เดี๋ยวหัวตะได้ยิน
ครับ
เจ้าบัตซี่นี่ผมหัวตะได้ยินดิครับพี่น้องหมดนี่
บัตซี่
ท้องกับเจ้าบัตซี่จักเดือนก็ครับ
หกเดือนครับ
หกเดือนความสูงครับแม่นี่
บ่ร้อยสี่สิบห้าอยู่บ่ชนร้อยสี่สิบห้าอยู่บ่ฮะ
เห็นครับ อืมเห็นเห็นเห็น ร้อยสี่สิบห้านี่สบายสบายเลยเนาะ
ครับ
เห็นอย่างแน่นอนครับเครื่องดำปื้อๆเด้พุ่นน่ะ
ครับ
นมกับบ่มีติ่งดอกพี่น้องนี่นมดีดีนี่นี่นมดี โอ้แดงดีเด้อครับตัวนี้แดงดี ลูกในท้องน่าจะโตสองเนาะเฮาจังได
แม่นครับอยู่ว่างนี่แหละครับ
เพราะมันเป็นโหบสี
สดดีเนาะ
แต่ว่ามันเขายาวอยู่เนาะแต่หนังมันสดๆไหม
ครับเขาเขาเงาอยู่แต่ว่าแต่ว่ากันเดียวได้แหละเขาเงาๆก็ได้
เออ เขายาวอยู่แต่พี่น้องแต่ว่าหนังมันสด นี่น่าจะลูกสองในท้องเนาะ
ครับ
แม่นี่เด้อครับนี่ราคาใดครับแม่นี่
อันนี้สามสิบสามครับ
สามหมื่นสามพันเอาครับทองกับเจ้าบัสซี่เนาะ
ครับ
เป็นพอพันธุ์ใหม่ๆนี่แหละครับกะสีเก้าอยู่ละ แต่หัวแต่ได้ยินซื้อเพิ่นเนาะ
ครับ
เอา นี่เคยได้ยินแต่ เค เอฟ
เค เค เอฟ พวก
เออ
เอส เค ไปกันเนาะ
เค เอฟ เอส เค สันเคยได้ยินดูอยู่ครับบัดนี้
ครับ
บัสซี่ อ่ะนี่ ราคานี่เนาะ
ครับผม
พี่น้องมักกะโทรมาต่อเด้อครับเด้อเป็นว่า ถือว่าสดละ
สดสดครับ
ถือว่าสดเลยครับแม่นี่ ต่อไปเบอร์ที่หกเด้อ
เบอร์หกวันนี่นี่
ตัวใดครับ
ที่ตัวนี้ใกล้ๆกันนี่แหละ
โอ้ ติดกันเลยบ่โอ้โอ้มาสังเกตเบิ่งเบอร์ที่หกนี่นมปันตะปูครับ
ครับ ครับ
นี่ลักษณะแบบนี้นี่ ให้ลูกนี่โอ้ หนาดีเด้อครับมูสิให้ลูกดีดีเด้นี่
ครับ
เบอร์หกนี่เป็นงวดท้องจักเดือนก็พอได้ครับ
ตัวนี้ท้องสามเดือนครับอ่ายูโร
เจ้ายูโร
ครับยูโรตัวนี้
อ่ะ ทองสามเดือนกับเจ้ายูโร
ครับ
ส่วนสูงครับ
สิบร้อยสี่สิบบวกบ่ ร้อยสี่สิบนี่แหละ
เนาะ
ครับร้อยสี่สิบ
ตะนอกใหญ่ด้วยนี่ ตะนอกใหญ่หนังหนาเนาะ
ครับ
บันท้ายโอ้ลามดีครับโอ้คนหางแหงงามคักเด้อแม่นี่ แม่นี่เป็นงัวหางงามเลยแหละเนาะ
ครับ
บันท้ายนี่เปิดตูนนุ่นดีครับ แต่ว่าผมมักจะนมมันนมมัน
นมแหลมดีที่
นมจะได้เป็นแหลมดีแท้ เนี่ยนมแหลมดีดีครับพี่น้อง ลูกใดนอแม่นลูกแรกคือยังไงแม่นบ่
ลูกลูกสองนี่แหละครับ
ที่
ครับ
คันว่าลูกสองสองตามเห็นนี่ตามเบื้องเนื้อเบื้องหนังว่าแม่นลูกแรกเนาะ
ครับ
ราคาเด็กครับแม่นี่
สามสิบเอ็ดครับตัวนี้
เปิดไว้อยู่ที่สามหมื่นหนึ่งพันครับ
ครับ
เนี่ยแม่นี่บรรทายงามงามครับเบิ่ง บรรทายตูนตูนนุ่นนุ่นค้นหางไงเครื่องดำปื้อๆครับ ล่ำหางสวยครับเล็บนี่ ถือว่าเด็ด หนาไม่ไม่ คล้ายๆงัวท้องแรกเนาะ
ครับแม่นครับ
แต่เบิ่งจากนมให้ดูดแล้วเนาะ
ครับ
เบิ่งจากนมให้ดูดแล้วลูกสองล่ะพี่น้องเนี่ยหนอกตั้งโจโกขาหนาตรงริ้วด้วยครับนี่ นี่ครับ พูดอะนมอุ้ยปันตะปูอะ เนี่ยปิดปันตะปู อ่ะมากะโทรมาต่อเอาเนาะ
ครับผมมันมาน้ำกันตัวครับเบอร์หากับเบอร์หกนี่
โอ้สองตัวนี่บ่
แม่นครับ
งามถึงสองตัวเพื่อได้ไปนี่ ภูมิใจเลยครับ
แม่นครับง่วงงามคู่
ได้งัวงามราคาถูก
ครับ
<laughs> บานี่เบอร์เจ็ดได้พี่น้องวันนี้เป็นงัวขาวกับดำแจมกัน
ครับงัวเท่าโบสนี่แหละเท่าโบสครับ
อืม <laughs> เข้าบนเลย
ของแท้เลย นอกตั้งหลังตรง
สูงแท้
สูงใหญ่ยาว
สูง ใหญ่เง่า
เลี่ยมโตดี
โอ้หนาตูนนุ่นสวดครับผู้ใดมักตุนตูนนุ่นนุ่นสวดๆนะครับนี่ ข้อขาเล็บหนาขาดำเต็มทั้งหนา
กับแม่บอกเลยล่ะตัวนี้บ่อยากอายคนเลยล่ะนี่
โอ้เขาทาตัวไปเนาะนอกตั้งโจโก้เป็นงัวผู ลำตัวเงาอาดหลาท้องแรกกันบ่
สาวท้องแรกครับ
เป็นงัวสาวท้องแรกครับกับพ่อใด
ท้องกับเอ่อ เค เอ็ม หกแปดครับ
ไม่บัดนี่พี่น้อง <laughs> ท้องกับพ่อบักไงเลย ท้องกับเคหกแปดจักเดือนครับรับประกัน
สามเดือนครับ
รับประกันไว้อยู่ที่สามเดือนเด้อพี่น้อง
ครับ
บัดนี้ราคาเขาเปิดหลายไปเลยครับนี่
สามแปดห้าครับ
สามหมื่นแปดพันห้าร้อย
ครับ
แหม
งัวหูเชื่องครับ
เงา
เงา
โอ้ยว่าสิร้อยห้าสิบอยู่บ่ฮะ
ครับร้อยสี่สิบห้าบวกนี่ละ
เนาะ โอ้แปะแปะห้าสิบเด้อครับแม่นี่เบิ่งโค่นหางที่ละบัดนี้พี่น้องไงคัก นมก็ดีลำโตยาวคักเนาะ
ครับ
เล็บนี่โอ้ ผู้หนาเปิ้นขาไหม บ้านท้ายปาน เค เอฟ เด้
ครับเบื้องหน้าเพิ่นงามเพิ่นหยังนี่
โอ้ เงาอาดลาดครับปานภูเขา ครึ่งหนึ่งอยู่บนภูเขาโดดเนาะ หนางามหนางามครับตัวนี้สามหมื่นแปดพันห้าร้อยบ่
แม่นครับ
นี่พี่น้องมักใหญ่ๆหนาๆแบบนี้ด้วยครับเด้อแต่ว่าสี เท่าเท่านี่แหละเนาะ เออหนอกตั้งโจโก้ครับโอ้ลูกเป็นตาแดงเนาะ
โอ้หายาก หายากหลายงอทั่วสีนี่
อืมเป็นตา
เท่า
เป็นตาอัน ลูกแดงจึงครึ่งดีครับ
สีเหลืองสีแดงไหม
เอา เค เอฟ หกแปดพี่น้องกลับไปรุ่นค่ายเพจด้วยครับเด้อทองนี่เราเฮารับประกันให้แน่นอน
ครับผม
เรื่องไทยนี่งามอีหลีครับเรื่องไทยงามนมนี่ติปิ นมติปิ
มันจะจอกคน
หนางามนี่ครับผมโอ้หนานุ่นๆตุ้นๆเลยครับผม อ่ะอันนี้เบอร์ที่
เบอร์ที่เจ็ด
เบอร์ที่เจ็ดแม่บักไง
ครับ
<laughs> ราคาบักถือนะครับเนาะ พี่น้องมักกะทุ่มมาต่อกับเมนูด้วยครับเด้อ
ครับผม
เบอร์ที่แปดเด้อพี่น้องมันนี่เป็นงัวแม่ลูกลูกแม่
ครับ
แม่ขาวลูก
ลูกแดง
ดำแม่ติดบดเนาะ
แม่ติดโบดดี
ขอบตาขอบหูดำหน้าขามีจุดดำ
ครับ
นี่
ใกล้มันเดี๋ยวลูกจะแลนนี้
ลูกจักเดือนแล้วเนาะลูกนี่เนาะ
ลูกจักเดือนเฮ้ยสองเดือนกว่าสามเดือนนี่แหละเนาะ
ลูกลูกบ่หูพอบ่
ว่างนี่แหละ บ่ครับ
ประมาณสามเดือนเนาะ
บ่มีใบแม่นครับประมาณสามเดือน
แม่กับพ่อได้ขึ้นหยังด้วย
บ่ครับ
อืมแม่นี่สูงหลายเลยเนาะครับ
ร้อยสี่สิบบ่ร้อยสี่สิบบวกบ่
บวกแน่นอนครับ
บวกแน่นอนครับแม่นอยู่
สี่สิบห้าพุ่นละ
ร้อยสี่สิบบวกอยู่ดอก
ผมกาให้สี่สิบห้าด้วยครับได้มันสูงเติบอยู่ได้ไหมนี่ อืมลูกที่ไหนเพิ่นเนาะครับตัวนี้
ลูกสองครับ
ลูกตัวที่สองเอาครับงัวหน่อยตัวนี้แม่นี่ด้วยครับให้ลูกงามเด้อให้ลูกดีเพราะเพิ่นงัวเท่าโบดด้วยครับเด้อ
ครับ แม่แม่นครับ
งัวเท่าโบดเครื่องดำเต็ม
ครับ
ราคาเด้ครับบัดนี้
แม่ลูกนี่สามสิบสามครับ
โอ้เขาทาเท่าพี่น้องนี่
ครับ
แม่ให้ลูกงามๆเด้อครับเด้อน้ำใต้น้ำล่างนมนี่แหลมๆเรียวๆ
ครับ
คอขานี่ดี เครื่องดำ
ครับผม
ลูกยังกินนมอยู่เด้เนาะ
กินอยู่ครับกินอยู่
อืมเอาพี่น้องครับราคานี่ได้แม่ลูกอีกบ่ดนขึ้นเนาะ
ขึ้นครับ
ครับงวดตัวนี้มันให้ลูกงามแล้วครับพี่น้องทับพอดีๆเข้าไปเลย กำไรแท้
แม่นครับ
เพราะเพิ่นเบิ่งจากการส่งลูกเพิ่นนี่ เบิ่งเบิ่ง ให้ลูกแดงคักแดงเนี่ย ลูกแม่ขาวขาว
แมวขาวลูกแดง
ให้ลูกแดงแดงพี่น้อง คุณนะ นมก็ดีเครื่องก็ดีอ้าว มากะทักมาต่อเอาเนาะ
ๆครับผม
นี่นี่นี่ครับเนี่ย
ต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
คุ้มค่าได้โคมนี่เพราะว่ามันบ่แพง
ครับ
ลูกงามและเป็นแม่งัวที่ให้ลูกงามเนาะครับเนาะ
ครับ
เอาครับเบอร์ที่แปดเนาะ
ครับเบิ้งเบอร์เก้าบัตรที่เด็ด
บัดนี้เบอร์เก้าครับบัดนี้ โอ้ยลูกแม่ลูกผู้ครับเนี่ย
<laughs> ลูก ลูกแม่ครับ
ปาดลูกเคเอฟบ่
ลูกบ่มีใบไหมครับจักลูกไผ
เฮ้ย
แต่ว่าโลนหัวโลนได้ครับโลนธรรมชาติได้ลูก
เบอร์ที่เก้านี่ บ่ฮู้ว่าเป็นลูกพ่อใดแต่ว่า หนา
หัวโลน
หนาแล้วก็หัวโลนธรรมชาติ
ครับ
โอ้บันทายแม่พี่น้องแล้วเบิ่ง บันทายคือหนาแท้
เบื้องดากมันคือดากเคเอฟเนาะ
ดากส่วนส่วนส่วนบันทายมาหาขานี่ปานเคเอฟเนาะ
ครับ
เนี่ยครับเป็นงัวน้อยที่งามหัวโลนธรรมชาติซ้ำจักเดือนครับเนี่ย
ห้อยสิบ่ เก้าเดือนสิบเดือนแล้วบ่สิบเดือนแล้วล่ะเพราะว่าเพราะว่าแม่นี่
แม่นี่บ่
ท้องเจ็ดเดือนสิเข้าแปดเดือนแล้วไหม
โอ้ว่าสั้นตี
แม่นเด้
แสดงว่าแม่นี่ซื้อสองได้สาม
ซื้อสองได้สามแล้วก็แม่ใกล้ออกอีกแล้ว
แม่แม่เจ็ดเดือนตี
เจ็ดเดือนกว่าแล้ว
อุปโถ
หมอจกเข้าไปแล้วอ้วยแล้วแม่
โอ้เขาท่าเด้อบัด แม่ท้องกับพ่อใดครับ
อันโรเบิร์ตไหมครับไส้แสด
กับเจ้าโรเบิร์ตมีมีใบเนาะ
มีใบครับ
ป้าดพี่น้องแม่นี่แม่ อันนี้นี่บ่ฮู้พอเนาะแต่ว่าน่าจะเป็นงัว
ครับ
พ่อดีอยู่เด้ เบิ่งจากงัวหัวโล้นแล้วก็เครื่องดำบันไทย นี่ครับพอดีบ่ดีเบิ่งบันไทยเด้อครับเด้อนี่ปื๊ดหนาคักหนาเนี่ย หนาลึกตึดเลยพี่น้อง สีแดงช้ำๆเลยเนาะ
แม่นครับ
แม่ท้องเจ็ดเดือนกับโรเบิร์ตครับลูกโตในท้องโตที่ใดเพิ่นครับ
ในตัวที่สามครับ
ตัวที่สาม
ครับผม
ความสูงแม่เด้
บ่ร้อยสี่นี่บ่ฮะ
ร้อยสี่ขึ้นเนาะ
ครับประมาณร้อยสี่นี่แหละ
เอาเริ่มต้นจากร้อยสี่นะครับเด้อน่าจะเห็นอยู่หรอกเนาะ
ครับ
ร้อยสี่น่าจะเห็น พอเฮาบ่ได้วัดเท่ากับขาวเนาะ
แม่นกาเอากับป้อนนี่แหละ
บัดนี้ราคาครับแม่ลูกซื้อสองได้สามนี่
อ่า สี่สิบสองครับคู่นี่
สี่หมื่นสองพัน
สามตัวนี่เออ
ได้สามโต
สามตัวก็ในท้องนี่
โอ้คุ้มค่าเด้อครับตัวเนี้ย <laughs> คุ้มค่าหมองใดที่หมองลูกหนา
ครับ
คุ้มค่าหมองให้ลูกงาม สามโตสี่หมื่น
สี่หมื่นสอง
สี่หมื่นสอง
ครับ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
แม่นครับ
นั่งต่อได้เสย
ต่อได้เสย
พูดน่ะ บ่คุ้มจะไปใส่เนาะ
ครับ <laughs>
ไม่มักตะลูกนี่แล้วไปใส่กับบ่อายคนเด้อคันลูกแบบนี้เนาะ
แม่นครับ
ลูกแบบนี้ก็บ่มีอายคนพี่น้องให้ว่ามีหน้ามีตาเพิ่นแล้วผู้ใดได้ไปเนาะ
แม่นครับ
จูงลูกหน้าหนายาน้ำก้นนี่เบิ่มเบิ่มงัวแม่ก็บ่ปานใดดอกแต่ว่าให้ลูกหนาอีหลีพี่น้อง
แม่นลูกเพิ่นมึงเนี่ย
พุ่นน่ะมัน
เบิ่งขานั่น
มันพอใจขนาดได้ครับคันใส่ซื้อลูกในราคานี้ได้นี่ เป็นความภูมิใจของพี่น้องเด้อครับเด้อผู้ใดเบิ่งท่านจองก่อนได้ก่อนเนาะ
ครับ
แม่นี่ลูกเด็ดนะ มื้อนี้เบิ่งกันอยู่เก้าเบอร์
เก้าเบอร์ครับ
สุดท้ายท้ายสุดครับ
ครับกันอยู่บ่ไกลกับเขามาคือเก่าล่ะครับเขามาเบิ่งหน้าคอกมีงัวเขาทุกมื้อครับผม
คือเก่า เออ เบิ่งนี่อยากได้แน่นอนครับโค้งสุดท้ายนี่
ครับอยากได้ก็โทรมาต่อครับเงินไปเอาอยู่บ้านหมดแล้วพี่น้อง
หนาอีหลี เอ้ยมักแต่หม่องไปเอาเงินอยู่บ้านนี่แหละ
ครับผม
มันมันสบายใจผู้ซื้อเนาะ
สบายใจครับ
บอกบอกกังวลว่าสินู่นนั่นนี่นะปัญหาต่างๆนี่จบเลยครับพี่น้อง
ครับ ครับผมให้พี่น้องสบายใจครับ
เออฮะ พบกันคลิปไหมเนาะ
ครับผม
ผมอนันต์ ออนทัวร์ในฟาร์มสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ